แล้วก็ยกต้นดอกลูกนั่นให้ เรือนั่งนิ่งๆนะเดี๋ยวโลกล่มนะรู้เปล่านั่งนิ่งๆนะในเรือ ไปแล้วแล้วแล้วหนูไม่ไปด้วยล่ะ ไปให้กำลังใจไง
ขอเพลงดำเนิน
เหรอ นั่นข้าวต้มมัดขายไงอ่ะ
แม่ละสิบบาทค่ะ
เอาเอามัดมัดละสิบบาทเหรอ
จ้าจ้า
เอาเอาเอามาสามสิบบาทอ่ะ
สามสิบก็สามมัดนะ
สามมัดสองคนคนละคู่คนละข้างไงเออ
คนละคู่คนละคู่ อิ่ม
ใช่ เนี่ยข้าวเหนียวสังขยาด้วยครับ
ลืมหรือยัง ยัง แฟน
อือหือ
อังครับคุณ ก่อน ไป วันและคืนที่ ผมอยู่ต่างแดน คงจะขายกันไม่แน่น แฟนผมยัง ลืมแล้วหรือคุณ พวงมาลัยหอมกลุ่น คล้องคอผมรอใจปลื้มปลื้ ทาง ลืมผมลืมพ่อหรือโอ้ คือผมมีกันอีกครั้ง จากรายการ เครื่องเปิดเครื่องรับฟัง กลับมาชนะกลับมาอีกครั้ง ฟังเหมือนเดิมเถิด จบ
ให้กลับมาเหมือนเดิม
กลับมาเหมือนเดิม
<laughs> ตอนนี้ซบเซาเหรอครับ
เงียบ
เหรออ๋อ
ท่านอ่าดูรูปซะหน่อยอ่าไหนๆก็
ครับ โอ้นี่นี่นี่คือโอ้โหขนลุกเลยว่ะ
ชี้ชี้ให้ดูว่า
อันนี้คือไหนไหนป้าดูดิ
นี่ไงนี่ไงป้าอยู่ตรงนี้ป้าขายปลาเค็มขายของทะเลนี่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 
เหรอ ไหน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 
นี่
โอ้โหสมัยก่อนนี่เหรอ
จ้าเรือแยะเลยเห็นไหม
เหรอโอ้โห
ติดกันเลยมา
อันนี้นี่คือที่ที่ตรงนี้เลย
ในคลองในคลองคลองนั่นคลองที่มีสะพานข้ามนั่น
ในคลองนี้เหรอ อ๋อนี่ตรงนี้เหรอโอ้โหนี่สมัยก่อนเลย
จ้ะจ้ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยป้าตัวป้าเองเลยเนี่ยใส่หมวกกะโล่เนี่ย
เหรอ โอ้โหครับ โอ้โห
ตอนนี้มันซบเซาไง
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยป้า
เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองแล้ว
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดเจ็ดค่ะเจ็ดสองค่ะ
ครับเออเจ็ดสิบสองนะ
เนี่ยสมัยก่อนเรือขนาดเนี้ยเห็นไหม
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับที่ที่พายเรือ
เนี่ยตอนเนี้ยที่ขายปลาเค็มเนี่ยนะ
อ๋อขายปลาเค็ม
เราเราสี่สิบ
ปีสองห้าสามศูนย์
สองห้าสามศูนย์
ห้าสองห้าสามศูนย์
ขายปลาเค็มตอนนั้น
จ้ะ
เหรอครับ
จ้ะ ตอนนั้นก็ประมาณสามสิบฝ่า
อืม
สามสิบฝ่าสี่สิบ
ครับ เหลืออีกกันอยู่อีกกี่คนเนี่ย
ฉันมีลูกสองคนเอง
ไม่ไม่ไม่พูดถึงว่าเออคนแม่ค้าน่ะ
ไม่มีใครจะสาวที่จะพอมี สาว
ไม่หมายถึงว่า
นะ
รุ่นเดียวกันที่ไปขายตรงนั้นน่ะยังมี
ไม่ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหลือป้าอยู่คนเดียวเหรอ
จ้า
จริงดิ
ที่เขาเลิกกันหมด
อ๋อเลิกนึกว่าจะเสียหายตายจากกันไป
รุ่นรุ่นนั้นเขาเลิก รุ่นป้าเขาเลิกกันหมด
อ๋อเลิกแล้วอืม
จ้า แล้วสาวที่จะมีเรือมาหลายลำเหมือนกันแต่อายุน้อยฝ่าจ้ะ
ครับ ครับ แล้วไม่ชอบฟังเพลงสุรพลเหรอ
ชอบจ้ะ
โอ้
ชอบชอบ
โอ้
เนี่ยแม่สมัยก่อนเห็นเรือแล้วปลื้มใจเนอะ
อืม อันนี้คือเป็นหนังสือท่องเที่ยวที่เขาลงไว้ให้
จ้ะจ้ะจ้ะอสมทจ้ะ
คือเป็นหน้าปกหนังสืออสท
อสทมาถ่ายมาถ่าย
ครับอืม
ปีสองพันร้อยสามสิบ
ทำไง
โอ้โหครับ
จ้ะเวิร์คพอยต์นี่ของปัญญาใช่ไหม
ใช่ค่ะแอบป้าจำได้
ก็ดูรายการนี้เขาประจำ
ตามมาหน่อย
ใช่ไหม
ระวังรองเท้าเปียกนะชักขาขึ้นชักขาขึ้นเดี๋ยวเปียกเปียกเปียก
ไม่เป็นไรค่ะ
เปียกนะที่ผม
เปียกเปียก เปียกแล้ว
ครับ
จ้ะ
ป้าขายของทางเรือนี่มานานหรือยังครับ
ขายมาเนี่ยประมาณหกสิบปีจ้ะ
หกสิบปีแล้วตอนนั้นอายุเท่าไหร่ที่
จ้ะ ตอนนั้นอายุเพิ่งจะสิบสิบกว่าขวบ
ครับ
สิบเอ็ดสิบสองเนี่ยตอนนั้นน่ะอายุสิบสองนะอายุสิบสองอายุสิบสองลงขายของ
อืม อืม
แต่ไม่ได้ขายนมขายของอื่น
ครับ
แล้วพอเนี่ยมามาเนี่ยหกสิบปีแล้วอ่ะ
หกสิบปีแล้ว
จ้ะ
แล้ววันนี้ขายอะไรครับเนี่ย
วันนี้ก็ขายขนมหลายอย่างมีข้าวเหนียวหน้ากุ้งหน้าปลาสังขยา
อืม
มีขนมจีนใส่ไส้ใส่บัวข้าวต้มมัดจ้ะ สาเกเชื่อม
ครับ
ข้าวเหนียวถั่วดำจ้ะ
โอ้ ตอนนี้ก็อายุหกสิบ
เนี่ยสาเกเชื่อมดีค่ะ
เอ้แปดเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ปีนี้เจ็ดสิบสองจ้ะ
เจ็ดสิบสองแล้วยังขายอยู่
ยังขายอยู่
เห็นมีภาพในอดีตซึ่งขายในตลาดตอนนั้นมีเรือเยอะๆเนี่ย
จ้ะ
เมื่อปีอะไร
ปีสองพันห้าร้อยสองจ้ะ
สมัยนั้นมีเรือเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เยอะเยอะเยอะมากเต็มคลองคลองเนี้ย
ครับ
เต็มคลองเลยที่ภาพเมื่อกี้เห็นนะนะจ้ะ
ครับ แล้วปัจจุบันนี้ฮะเป็นยังไง
ไม่มีเลย คลองโล่งเลย
เหรอครับ
จ้ะไม่มี
เปรียบเทียบกันแต่อดีตกับณปัจจุบันเนี่ยเรือมัน
ทางมาสมัยก่อนบูมฝ่าเยอะ
ครับ
บูมฝ่าเยอะแล้วคนที่ตลาดก็เยอะ
ครับ
อ่ะคนตลาดก็เยอะ
อืม
เยอะมาก
ครับ
ตอนนี้ซบเซาเลยแล้วยิ่งมาเกิดโรคแบบนี้ด้วยยิ่งเงียบเลยเงียบเลยเนี่ยคน
ครับ ใน ในในยุคเดียวๆกันเนี่ยเอ่อตอนนี้ที่เป็น เอ่อเป็นแม่ค้าเรือเนี่ย เขายังขายหรือเขา
เขาเลิกหมดค่ะ
เลิกหมดเลย
เขาเลิกหมดเลย
อืม
เนี่ยมีฉันเนี่ยลำเดียวที่ยังหลงอยู่เนี่ย
เหรอครับ
เนี่ยนี่มีลำเดียวจากเต็มคลองเลยนะเหลือลำเดียว
ครับ อันนั้นคือในยุคนั้นแก่ที่สุดแล้ว
หยุดนั่น จ้ะ
อ๋อ
จ้ะ แล้วเขาหยุดกันหมดไงเขาไปทางรถเขาค้าทางรถกัน
ก็ค้าทางรถสะดวกกว่า
เราขับรถไม่เป็นเราก็ต้องอยู่เรือจ้ะ
ครับ
จ้ะ
และที่เขาเปิดแหล่งท่องเที่ยวแต่ก่อนนู้นกับตอนนี้คือตอนนี้พอเปิดไม่ได้ก็ไม่มีเรือเลย
ไม่มีเรือ
ครับ
เขาก็ตั้งใจจะเปิดนะมันไม่มีอ่ะไม่มีคนมา
อ๋อ
จ้ะไม่มีคนมาซื้อ
อืม
คล้ายๆเดี๋ยวนี้นัดมันเกิดไง
ครับ
ไปนัดกันหมด
ครับ
คนซื้อของก็จะไปนัดกันนัดตามตลาดตามอะไรเงี้ย
ครับ
จ้ะ
ตอนนี้ก็คือขายอยู่หกสิบปีแล้ว
จ้ะหกสิบปีปีนี้แล้วจ้ะ
โอ้โห
ลูกก็ให้หยุดกันเนี่ยไม่ไม่อยากหยุดเสียดาย
ครับ อ๋อก็คือได้วันวันหนึ่งนี่ถือว่าทัก
จ้ะ
ถ้าเท่าไหร่ได้ครับถ้าเราขาย
อย่างขั้นต่ำก็ บอกโกงๆเลยขั้นต่ำก็ห้าร้อยจ้ะ
อ๋อ
ห้าร้อยเราก็เสียดายเราจะหยุดเราก็เสียดายใช่ไหม
ห้าร้อยนี่คือทั้งทุนทั้ง
ห้าร้อยนี่กำไรคือกำไร
อ๋อทุกวันนี้ก็ยังได้อยู่
ได้ได้ค่ะ
เพราะว่าเราพายไปตาม
พาไปตามคลองมั่งตามบ้านไปเรียกเขาซื้อมีกระดิ่งอยู่อันนึงเนี่ย
ครับไหนยัง
มีกระดิ่งอยู่อันนึงเคาะเรียก
อ๋อไหนไหนลองกระดิ่งกันดิ อ๋อคือเรียก อ๋อไป
นี่แหละเรียกเขาออกมาจากบ้านซื้อของ
อ๋อครับ
ดังไหมดังไหม
อ่านี่วันนี้ก็มีแค่นี้มันจะพอห้าร้อยไหมเนี่ย
นี่หมดไปครึ่งนึงแล้วนะ
หมดไปครึ่งแล้วเหรอ
เนี่ยหมดไปครึ่งแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ผมซื้อไปก็สักสามร้อยแล้ว
จ้าจ้า
ป้าออกตั้งแต่กี่โมงอะคะ
หกโมงค่ะหกโมงออกจากบ้าน
อืม แล้วเข้าบ้านตอนไหน
เข้าบ้าน
สองโมงค่ะ
บ่ายสอง
บ่ายสอง
อืม
หกโมงออกมาจากบ้านแล้วบ่ายสองกลับ
อืมทำไมถึงป้าไม่หยุด มันมี
มันไม่ใช่อ่ะมันจุดเราเราถ้าทำอยู่เรามันแข็งแรง
โอ้
ถ้าเราไปนั่งนั่งนอนนอนไม่ไม่มีแรงจริงๆนะเรื่องจริงนะ
ตอนนี้เก้าเอเจ็ดสิบสองนี่
เจ็ดสิบสอง
เคยเป็นโรคอะไรไหมฮะ
มันก็มีความดันอยู่
อ๋อ
ความดันไขมันสองอย่าง
แล้วเราพายพายไปไม่กลัววูบอะไรเนี่ยเหรอ
ก็ทานยา ไม่ไม่มีนะทานยาประจำไง
ครับ
หมอให้ยาประจำ
ครับ
จ้ะ
อืม
แกก็ต้องต้องทำยาทุกวัน
แล้วเนี่ยเราจะทำไปจนถึงเมื่อไหร่
ไปสักปีสองปีเนี่ย
อีกสักปีสองปีจะไหวไหม
ลูกลูกไหวลูกก็อยากให้หยุดแย่ลูกก็บ่นกัน
ครับ
ลูกบ่นให้หยุดเราก็แบบ
อืม
เสียดาย เราทำเราจะไม่ต้องขอตังค์ลูกใช้ไง
ครับ
เรามีกินมีใช้ของเราเอง
โอ้
นะสบายใจนะ
นี่ก็คือในยุคตอนตอนปีสามศูนย์ไอทีบีอะไรนะที่พายเรือเต็มคลองอ่ะ
จ้ะ
จนมาถึงยุคนี้
จ้ะ
ป้ารู้สึกยังไงบ้างกับ ภาพเก่าๆเนี่ยมันหายไป
ก็รู้สึกเสียดายเหมือนกัน
ครับ
นี่มันย้อนกลับมาไม่ได้แล้วไง
อืม
เสียดายนะนะเห็นเรือเห็นบางภาพเมื่อกี้ยังเสียดายเลยไหม
อืม
วันหนึ่งเรือเป็นร้อยร้อยลำนะในคลองนั้นน่ะเมื่อกี้เห็นไหมล่ะ เยอะ นี่ที่เห็นนะยังส่วนน้อยนะ เห็นในภาพเมื่อกี้ยังส่วนน้อย
ครับ
ธรรมดาจะแน่นกว่านั้นเลยนะ
อืม
แน่นกว่านั้น ก็เสียดายนี่ยังยังมันกลับมาไม่ได้แล้วจ้ะ
ป้าอยากให้ภาพเหล่านี้กลับคืนมาไหมครับ
อยากให้กลับจนจะเป็นไปได้เปล่าก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
อยากจะให้เป็นอีกเหมือนเก่า
อืม
เรือเยอะแล้วขายดีมากของ
ครับอืม
สมัยก่อนป้าขายของทะเลซื้อซื้อของทะเลมาขาย
ครับ
พวกปลาแห้งปลาปลาหมึกกุ้งแห้งอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ซื้อจากแม่กลองมาขายสมัยก่อนนะที่เห็นเมื่อกี้นะ
อืม ครับ
นี่พอไม่มีเรือมีแพไม่มีนัดแล้วเราก็ขายนี้
อืมครับครับ
จ้ะ ขายขนม
โอ้
จ้ะ
ป้ามองยังไงสายน้ำปัจจุบันนี้กับแต่ก่อนมันไม่เหมือนกัน
ผิดกันฟ้ากระดินเลยจ้ะ
ครับเพราะเพราะ
สมัยก่อนน้ำใสไม่มีสวะ
ครับ
สมัยนี้ดูเขาใจทุกคนเขาอย่างว่า
ก็ดูที่นะที่เขาเนี่ยเห็นไหมลอยมาแยะก้อนใหญ่เนี่ย
ลอยแหละ อ่าน่ะ เขาทิ้งกันโอ้ยพูดพูดยาก
ครับ คือตรงนี้อยากจะ
เออกินข้าวเหรอ นะนะ
คือตรงนี้อยากจะให้เอ่อ ร่วมกัน ดูแลลำคลองนะ
โถนะ พูดก็พูดอ่ะพวกอสมอสมเขาก็มาช่วยจัดการก็ไล่กันไม่หวัดไม่ไหว
อืม ครับ
ก็เลยต้องปล่อยเพราะเขาปล่อยมาเยอะ
อืม ครับ
คนเก็บกับคนปล่อยมันผิดกัน
ครับ
จ้ะ
อ๋อ
เขาก็รณรงค์มามาสักกันเรื่อยนะแต่มันก็ไม่ไม่ชนะเขาไง
ครับ แล้วดูที่แดดมาเป็นถุงๆเลยนะ
อ่าเห็นไหมน่ะเขาทิ้งเห็นไหม
แล้วแล้วลอยแล้วมันจะไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
นู่นน่ะไปสิ้นสุดประตูน้ำ
แล้วก็ต้องไปเก็บมาที่ประตูน้ำ
ประตูน้ำก็ปล่อยลงทะเล
โอ้
<laughs> ประตูน้ำก็เรียกประตูน้ำบางยางไง
ครับ
อ่ามาคลองเดือ
อ๋อที่ว่าสมัยก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองก็ทิ้งระเบิดเนี่ย
น่าจ้ะ
อ๋อ
ประตูน้ำบางยางทางนี้ทางนี้บางนกแฝก
อ๋อ
มีข้างบนนั้นก็มีประตูน้ำนะบางนกแฝก
ห่วงยาง
แล้วนี่บางยาง
ครับ
บางยางก็สิ้นสุดลงทะเลเลย
อืม
ทะเลมหาชัยเลย
ครับ
จ้ะ
โอ้ครับ
เนี่ยเขาเนี่ยเขาปล่อยกันมาแล้วไม่ทุก
คือป้าอยากจะให้เขาจัดการเรื่องนี้ยังไงได้บ้าง
อยากจะให้เขามาดูแลเรื่องสว่างกันมั่งอ่ะ
อืม
เยอะจริงๆยิ่งจัดการเรื่องตามบ้านยิ่งดี
ครับ อืม
ให้สามบ้านที่ทิ้งนะ
ครับ
ไม่ให้เขาทิ้งได้ยิ่งดี
มีใบตองโลนึงเอาปะ
ไม่ได้ไม่เขาไม่ได้ทำอะไร อาชื่อจริงชื่อเล่นจ้ะ
ชื่อจริงค่ะคุณป้า
ชื่อเล่นด้วย ใส่เข้าไป
วิวิไล
สะพานไหมเนาะ
เนี่ยอยากจะให้คนมาเก็บสวายไปเจนหน่อยเนี่ยเดี๋ยวเก็บมันไม่ไหวมันเยอะมาก
อืม
เจริญสุข อันตรคุณยาวเลย